อ๋อ อันนี้ที่เป็นอาหารมันอยู่แล้วเนี่ย พ่อก็มาใส่ต้นไม้
ครับ ก็ยามมื้อเช้าก็มาเขี่ยใส่จั่งซี้แหละ เขี่ยใส่เพื่อว่าสิเอาหนอนไปให้ปลา
อ๋อ
ต้นไม้มันละงามบัดนี้ แตกยอดใหม่ขนาดหน้าแล้งมันยังแตกยอด ให้น้ำมันแหน่จักหน่อย นี่มันเป็นมีNPK สูงเนาะครับ นี่
อ๋อ ก็คือสามารถเป็นทั้งปุ๋ยให้ได้พร้อม เป็นทั้งอาหารสัตว์ให้ได้พร้อม
ครับ
เนาะ เนาะ โอ้ แล้วเห็นบอกว่าอันมีปลาเข็งพร้อม
ปลาเข็งเป็นปลาเข็งที่มาจากธรรมชาติ ที่พ่อไปสูบมา เอามาขังไว้ คือกินบ่ทัน เอามาขังไว้
ก็เลยมาขังไว้
เอามาขังไว้ เพื่อว่าสิเอาไว้กินมื้อต่อไป
ครับ
แต่ที่นี่ปลาเข็งเนี่ย เมื่อสูบมาจากธรรมชาติอะ มันบ่ค่อยกินอาหารเด้ แต่ว่ามันมาพ้อตัวนี้มันกิน
โอ้ ปกติถ้าเกิดเฮาเอามาเลี้ยงไว้ เฮาบ่กินบ่เบิดเนาะ ออกง่ายๆ คือปลาเฮาสูบมาแล้วกินบ่เบิดปลาเข็งนี่
ครับ ครับ
บัดนี้เฮาก็เลยเอาอาหารให้ อาหารเม็ดให้มันกิน มันบ่กิน
บ่ค่อยกินเด้
บัดนี้ก็เลยเอานี่ให้มัน
ก็เลยเอาตัวนี้ให้มัน
โอ้โห โอ้ อันอยู่ในนี่คือปลาเข็งอันเฮาสูบมา
ครับ
ปลาเข็งนาเฮานี่เนาะ
ครับ สิประมาณ 5 โล 6 โลนี่แหละ สองบ่อเนี่ย
ก็เลยกินบ่ทัน เฮาเลยเอามาปล่อยลงบ่อนี่ เป็นบ่อพลาสติกเนาะพ่อ โอ้ เฮ็ดคักทีนี้พี่น้องนี่ อ๋อ แล้วเอาอันนี้ให้มันกินตลอดเลย
ก็ให้มันกินตลอดครับ ช่วง
อ๋อ ครับพี่น้องเบิ่ง โอ้ นี่ อาหารลดต้นทุนของแท้
ไปเบิ่งบ่อน้ำนั่นก็ได้ อ๋อ บ่อน้ำน้ำใสๆ
มีสองบ่อ โอ้ ได้การพี่น้องเอ้ย เบิ่ง
พ่อ
ตักให้กินสดๆ จังซี่เลยแม่นบ่พ่อ
ครับ ตักให้กินเลยครับ เพิ่นก็สิขึ้นมากิน อันนี้ผมให้ไปแล้วเทื่อนึงก็เลย ช่วงนี้ก็เลยบ่เห็นมันขึ้นมา แต่ว่ามันก็ลด มันกิน มันก็กินอยู่ข้างล่างแหละครับ
ประมาณจักเท่าใดพ่อนี่ จักโตอยู่นี่นี่ ก็สิเติบหนึ่งหมดแล้วนี่เนาะ
ประมาณปลาชั่งแล้วประมาณ 6 กิโล
โอ้ 6 กิโล
ประมาณ 100 ตัวประมาณนั้นแหละ
ครับผม
นะครับ
นี่ครับพี่น้องเด้อ นี่ข้อดีของการเลี้ยงหนอนโปรตีนนะครับ พี่น้อง ใส่ได้ทั้งปุ๋ยพร้อม ลดต้นทุนอาหารสัตว์พร้อม อันนี้คือเลี้ยงแต่ปลาเนาะ ถ้าเลี้ยงไก่เป็ดนี่คือสิมากคักผมว่า
ครับ
คือสิลดได้หลาย
ไก่มันก็กินดี เป็นของโปรดของไก่เลยครับเนี่ย
อ๋อ เอา
อันเกลือปลานิลให้เบิ่ง
อ่ะ
จักรอบหน่อยครับ
บาดนี้
อันนี้มันจะเป็นปลาผสมที่มีทั้งปลานิล ปลาใน ปลาตะเพียน ปลาดุก
บ่อนี่ประมาณ 6,000 โตเนาะ
ครับ สองบ่อเนี่ยประมาณ 6,000 โตนะครับ
โอ้ ครับพี่น้อง เพิ่นนั่นๆ โอ้ มีปลาดุกพร้อม ปลานิล ปลาใน มีเบิด
ครับ เป็นปลาที่เลี้ยงไว้สำหรับเป็นอาหารในครัวเรือน เหลือก็ขาย มีคนสั่งอ่ะจั่งค่อยจับ
โอ้ <laughs> โอ้ ได้การครับพี่น้องนี่
ครับ
ก็กินเหลือเฮาก็จั่งขายนะพ่อเนาะเออ
ครับ
เลี้ยงไว้กิน
เลี้ยงไว้กิน
โอ้ บรรยากาศดีขนาดพี่น้อง ปล่อยน้ำไหลนี่ โซลาร์เซลล์บ่พ่อนี่
เป็นระบบโซลาร์เซลล์ครับ
โอ้
สูบจากบาดาล
สูบจากบาดาลออกมาไหล
ครับ ก็เอามาเติมในพื้นที่ ปกติแล้วเนี่ยพื้นที่แถวนี้มันเป็นที่สูง สิบ่ค่อยเก็บน้ำ ถ้าเฮาบ่มีโซลาร์เซลล์เนี่ย ก็คือสิเลี้ยงบ่ได้
มันสิบกเร็ว
นะครับ
นะครับ ครับ อันนี้กำลังสิเฮ็ดคอกหยังนี่
ก็สิเฮ็ดคอกหนอนแหละครับ
โอ้ สิเฮ็ด ให้ปล่อยให้หนอนตกลงให้กินโดยอัตโนมัติเลยบัดนี้เนาะ
ลดการจัดการ
โอ้ <laughs> โอ้ คักคักคักครับพี่น้อง นี่เพิ่นหลักการคือแบบให้หนอนแบบมันเป็นตัวใกล้เป็นดักแด้สีดำเนาะ มันก็สิไต่ลงเองแม่นบ่พ่อ
ไต่ลงเอง
โอ้
ไต่ลงเอง เฮาส่วนที่เฮาเอากระบะหยังรองไว้ เฮาก็เอาไปเข้าโรงบินต่อ
อ๋อ ก็สิเฮาสิเพาะพันธุ์ต่อ เฮาก็ใส่ไปใส่โรงบิน
ครับ
แต่ส่วนหนึ่งก็ปล่อยให้มันไต่ลงให้ปลากินโดยอัตโนมัติ
ครับ
โอ้ เออ ได้การพี่น้องเอ้ย
คือปลาเขาสิได้กินตลอดเวลากลางคืนน่ะ เขามักนะครับ อันนี้คือเลี้ยงไว้เพื่อเป็นแหล่งอาหารครัวเรือน แต่ว่า
อ๋อ บริโภคเองพร้อม
ครับ เหลือก็ขาย อันนี้เป็นปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ย
อันนี้ก็ปุ๋ยอันที่มันเหลือออกจากอาหารน่ะเนาะพ่อเนาะ แต่บางส่วนก็ยังมีหนอนอยู่พุ้นน่ะ
มีอยู่ครับ มีก็บ่เป็นหยัง กับนกเอี้ยงมันก็ได้กิน
โอ้ย พุ้นน่ะ
แต่ว่าเฮาเอาไปตั้งในโรงบินมันก็ออกมา
ก็สิฟักเป็นตัว
ฟักเป็นตัวออกมาคือกันครับ
นี่ เออ ประหยัดหลายเด้อพี่น้องเด้อ ประหยัดหลายเด้อครับนี่ เอา
เลี้ยงแล้วบ่มีแนวได้ถิ่มครับ
อนาคตเป็นไงพ่อ สิได้ขายบ่นี่ อันหนอนเฮานี่เบิ่งทรงนี่
ก็ต้องอาศัยทางมหาลัยราชมงคลเพิ่น
โอ้ เฮ็ดการตลาดให้เนาะ
ซอยเฮ็ดการตลาดซะก่อน
โอ้ ขายกิโลละ 500 พุ้นเด้อนี่เด้อ
<laughs>
บ่ได้ธรรมดา
แต่ว่าเอาให้มันแล้ว สายๆ มามันก็เริ่มบ่ค่อยเห็นนะครับ
ปกติให้ก็แตกบึ้นๆ หมดแล้วเนาะ
ครับ ปลาดุกน้ำมันขุ่นเขาเลยบ่ค่อยเห็นครับ แต่ว่าปลาหลายเด้อนะ
โอ้โห
อันนี้คือจุดประสงค์ของการเลี้ยง เพื่อลดต้นทุน
ครับ โอเคครับพ่อ